สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำวิธีทำปลาทูเค็มกันครับทำได้ง่ายๆ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากเลยครับเพื่อนๆทำตามได้ง่าย ๆเลยนะครับทำเองนะครับ สะอาดปลอดภัยไร้สารนะครับ บอกเลยว่าหอมอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นปลาทูครับปลาทูวันนี้ผมซื้อเป็นปลาทูสดมานะครับ3ตัว3ตัวประมาณ 80 บาทนี่แหละครับเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เกลือนะครับผมใช้เป็นเกลือเม็ดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาล้างปลาทูกันครับ ก่อนที่จะนำไปล้างนะครับ เราจะ ใช้นิ้วนะครับ ดึงไส้ออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ดึงตั้งแต่เหงือกขึ้นมาเลยนะครับดึงเบาๆระวังท้องของปลาทูแตกด้วยนะครับ แรกๆจะทำยากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะหาจังหวะได้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอันแรกก็จะยากๆนิดนึงพออันที่2มันจะเริ่มพอเข้าจังหวะแล้วครับ นี่เลยเราก็ดึงจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับ ใช้นิ้วนะครับกวักขึ้นมานะครับ เป็นการดึงขึ้นมานะครับเพื่อนๆดึงตั้งแต่ครีบของเขาเลยครับเหงือกของเขาเลยครับ นี่เลย เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วครับก็ลองเอานิ้วแหย่ๆเช็คๆดูว่ามีอะไรหลงเหลือไหมนะครับ ก็เอาออกมาเนาะนะครับ จากนั้นเราก็ไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยเอานิ้วแหย่เข้าไป ในท้องปลาด้วยนะครับ นี่เลย ล้างให้ครบทุกตัวเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มหมักเกลือกันเลยครับ ก็เราจะเอาเกลือเนี่ยนะครับลองที่พื้นมันแบบนี้ก่อนนะครับ ลองปริมาณเยอะจำนวนหนึ่งเลยให้มันแบบว่าไม่บางจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็นำปลาทูไปเรียง ลงไปเลยนะครับ3ตัว แล้วก็เอาเกลือเนี่ยโรยทับตัว ปลาทูอีกทีหนึ่งครับ สำหรับเกลือนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีเกลือเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใช้เป็นเกลือที่ ปนเป็นป่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะใช้ปริมาณที่เยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกลือเนี้ยมันก็จะท่วมปลาเร็วนะครับ ด้วยความที่เกลือมันเป็นเม็ดใหญ่นะครับ แต่ถ้าเม็ดเล็กๆเนี่ย ถ้าเม็ดเล็กๆเนี่ยมันก็ง่ายเหมือนกันนะครับ เราก็เอามาแค่แบบโปะๆก็ได้เหมือนกันครับ เป็นเกลืออันเล็กก็ได้นะครับ ฟีลเหมือนเราทำปลาเผาอะครับเพื่อนๆนะเหมือนไอ้เกลือที่มันแบบเกาะปลาเผาอยู่แล้วก็เอาเกาะประมาณแบบนั้นก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาแรปนะครับมาปิดไว้หรือว่ามีฝานะครับที่มันปิดสนิทนะครับ ก็สามารถปิดได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะเอาแรปนะครับ แรปให้ทั่วหม้อเลยนะครับ อันนี้ผมแรปให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแรป ให้แน่นหนาเลยครับ แรปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้เวลาอยู่ที่ 3 วันนะครับ 3 วันเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปที่ครบ 3 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ 3 วันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ความเค็มความอะไรนะครับ 3 วันเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ไม่เค็มจนเกินไปครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เค็มเค็มเค็มแบบเค็มแบบสะเทือนไตนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถดองลงไปได้อีกนะครับ หมักไปได้อีก 3-4 วันนะครับ อยู่ได้เลยนะครับ นะฮะ มันไม่เน่าไม่เสียนะครับเพื่อนๆ นะ ใครอยากเค็มปีๆนะครับ ก็ไปได้ต่อเลยครับ ประมาณ 4-5 วันก็โอเคแล้วครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จพร้อมทอดแล้วนะครับ เพื่อนๆบอกเลยว่ากลิ่นนะครับหอมมากครับ ไม่ได้ตุนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดเราทำเองอ่ะมันไม่ตุ แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราซื้อมันจะมีกลิ่นที่มันมีความตุๆนิดนึงนะ อันนี้ก็ทำเองนะครับ สะอาดปลอดภัยนะครับ ไร้สารใดๆเนาะนะครับทำเองสบายใจนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทอดให้ดูด้วยนะครับ สักเล็กสักน้อยนี่นะครับปลาทูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาทอดให้ดูกันครับ ใครอยากลองทำปลาทูเค็มทานเองนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับทำได้ไม่ยากนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ